อ่าหลานกูลืมไม่ได้เรียนนาน
มาบนนะ
เอาแล้วใครใครออฟวะพี่
ไอ้นั่นไงไอ้อะไรวะอ้าวเออใครออฟวะ เอาเมดหมดเลยเหรอ ไอ้เหี้ย เย็ดแม่โคตรปั่นเลยสัตว์
เหี้ย เฟี้ยว
แล้วมันตรงขนาดไหนเอาไม้บรรทัดมาเลยไหม
คิวเลนไหลหัวทิ่มเลยเนี่ย
หลานกูเมื่อยทำไมอ่ะ
ต่อต่อต่อไปดิ มังกรเกิดละ มาหลอดมาวะ ไอ้เหี้ยนี่มา โอ้ยไม่ทัน ไม่อดเลย อุ้ยก้าวโดนปาดแล้ววะเฮ้ยดีจับทัน ไอ้เหี้ยหมีมันตีมึงอะ
รอดพี่
ไอ้ทีมโคตรเมดเลย
พึ่งอย่าพึ่ง
เอ้ยมึงจะขนาดนั้นเลยเหรอพวกมึงอะเกินไปแล้ว
ไอ้วินมึงกลัวครูด้วยเหรอมึงก็ใส่
โอ้ยเฮียเอ้ย
เฮ้ยแม่งเยอะเกิน สี่ตัวเก้า มึงจะมาอะไรกันขนาดนั้น
กูสับฟิกเกอร์นะเมื่อกี้
มาหลอดมันเยอะเกินไงมันสี่ตัวเลยอ่ะมันวิ่งโถมเลยอ่ะ
ไอ้เวลไอ้เวลเสียงดีแล้วนะ ดึกดื่นนี่เสียงดี
ในป่า เจ็ดชั้น
โอ้ยเฮียกลางโดนว่ะ
เฮ้ยสวย
สวยพี่ถอยมา
ไปละ มามอทอส
พี่ดักพุ่มรอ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  พี่เข้านะ
ไม่มีอันตินะเว้ย ต่อได้อย่างเดียวเลย
เอาเหรอ
ลบเยอะไปหน่อย
เสียวคิวเลนว่ะคิวเลนไปไหนวะ
ผมไม่จับพี่แม่งกลัว
มีตัวมา
พี่พี่ก้อนหน่อยก้อนหน่อย
มีตัวมามีตัวมาก้าวมีตัวมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ออกนะออกนะออกนะเดี๋ยวมันใช้อันติขังระวัง เฮียสวยแล้วสลิง
อุ้ยเฮียโดนนะ
โอ้ย
เอ้ ย
เฮียเอ้ยก้าวโชคดี
แม่ง แม่งแม่นพี่
สามตัวเลย
โดนโดนนี่
คือไอ้เหี้ยใครไอ้เหี้ยแล้วป่าไม่มาบนเลยนะ
จาก
โอ้เย็ดเป็ดเดินไปรับตีน
ลืมอะไร
โอ้ยเหี้ยเยอะเกินตัดไปแล้วหนีแล้ว อะไรกันวะข้างล่างนะ
ไม่มี
อ้าวกูเห็นแวบๆ คือเมดกูยังไงยังไงเนี่ย ตาย
ฝั่งมันไม่มีคิวเลนนะเว้ยพี่ไม่ได้
มันไม่มาคอนะคอนี่ว่า
นะคอร์นะเว้ยพี่
กูรู้ว่ากูเป็นป่า ได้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  เรียบร้อยสวย
ดูกินเหล้ามา
เปล่าเปล่า กูเห็นมันหยิบคิวเลนต่อต่อ อุ้ยตีตี เฮ้ยได้อยู่
พี่เข้าหน่อยมาพี่เข้าหน่อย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 
เรียบร้อยสวย เดี๋ยวช่วยตีช่วยตีเออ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  ไอ้เคียมาทอสมาให้สัตว์มอทอดเฮ้ยสลิงมาด้วยนะ ไอ้เคียไปก่อนแล้วไอ้เคียมาอีกแล้วมอทอ ไปแล้วก้าวเอ้ยโชคดี
โอ้ยเฮีย
เยอะเกินไอ้สัตว์แตกหมดเลยเอือ มึงเกินไปเพราะว่าใส่สะโถมเลยขนาดนั้น มึงไม่เอากลางกันนะ เอาเอา โอ้ยสัตว์เอ้ย ติไม่มี
บนโดนนะ
มันหนีได้นะมั้งสัตว์อะ <coughs>
ปิดปิดมันได้นะสอนมันได้นะเนี่ย
พี่ไปแล้วพี่ตามมา
ไม่เอากองเล็กพี่อุ้ยเฮียแม่หนึ่งไอ้สัส
โอ้ยเคลียร์ อยู่อยู่อยู่
พี่ถอยพี่ถอยพี่ พี่พี่ถอยเลย
ต่อต่อต่อออกมาแล้ว
มัน
ได้กลางได้กลางนาคอเข้ากลาง หมอทอด้านเอ้ยมาหลอดด้านล่างนะ กูไปล่าง เฮ้ยไปเคลียร์ลงไปกลางแล้วไอ้สัตว์
พี่ล่างล่างสอนได้นะ
มามามา มันโดดไปยังไม่รู้นะ
ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่สอนละไม่สอนละ
กลางพี่ กลางเข้าได้ เพื่อนตายก่อนนะวะเนี่ย
ตีสวย อ้าวยืนนิ่งทำไมอะนะ เฮ้ยออกไม่ได้สัตว์เอ้ย ไปไปให้สุดเออไปให้สุดแล้วก็แตกไปเลยกู
แม่งรอดได้ไงวะ
เฮ้ยตายแล้วตายสี่หมดเลยฝั่งนู้น เฮ้ยโดดแล้วบึ๋ง มันจะรอล้วงแน่
ได้หมดอ่ะ
โอ้ยเฮียโดนจับ
เอ้ยสลิมอ่ะ สลิมก่อนดิ
เออ เฮ้ยไอ้เฮียล่างหลอยป้อม ป่าเราก็เข้าไม่โหดนะเนี่ย ได้อยู่น่ะสู้ได้อ้าวไอ้เฮียหนีทำไมวะน่ะ
อืม ป่าเข้า ไม่เป็น
นู่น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 ถึงป่ะถึงป่ะถึงป่ะ สวย เฮียแม่งตีมึงจะตายน่ะ ป่าเล่นไม่โหดเลยอ่ะ จะเข้ายังไงอะนะ
ข้างไหน
ไปนู่นแล้ว
เมดมันควรไอ้เมดไอ้เหี้ยเมดไอ้สัส
นี่อ่ะตีแม่งเลยสัตว์ กลัวอะไรกันวะ สลิมซ้ายมือ เฮ้ยนาคอสอยู่ซ้ายมือด้วยเลือดจะหมดละ เหี้ยหลับ
พี่ปิดเลยพี่พี่ปิดเลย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  สบายดีครับเพื่อน พี่เดินคู่ผมมาเฟี้ยวบอกให้มา
ไม่มีอันตินะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเคลียร์คลิปล่อให้ ถ้ามันมานะ นั่นน่ะเห็นปะ เออ
หืมสัตว์มาดิพี่ป้อมหน่อย
เฮ้ยเฮียสลิมสลิมสลิม
พี่ป้อมหน่อยป้อมหน่อย
ลงมาแล้วไอ้เฮียมอทอฟ โอ้โหตายเลย
พี่ตายเหรอ
เออเลือดหมดแล้ว เนี่ยดูป่าไอ้เหี้ยมึงไม่เอาอะไรเลยโอ้โห ก็ถือว่าได้ป้อมอยู่
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ดูมันเล่นยังไง
ขับแล้ว
หลังหลอกก็ได้พี่
ได้ปะเออเฟียพี่ได้ตัวพี่ได้ได้ได้พี่ได้พี่ได้พี่ได้
โอ้แม่งดูดเลือด อืมแม่งดูดเลือด
โอ้โหจบเลยเท่
ไอ้เหี้ยแม่งดูดเลือด จะตายนะเดอะแฟตมึงไม่ถึงอีกไอ้โง่เออ ถอยดีเมดมึงเห็นเพื่อนจะแตกไหมน่ะ
เอาอะไรดีวะเนี่ยไม่ต้องนะ เอานี่ดีกว่า ไอ้ค่าได้อะเนี่ย
โอ้แม่งโดดเข้าป้อมเลย
โอ้ยคิดมันออก
แม่งโดดเข้าป้อม
เฮียมันเขาป้อมมาพี่ไอ้สัตว์
แม่งโดดเข้าป้อม
ไอ้สัตว์
ไอ้ตัดใจแม่งโคตรได้เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยงงวะ
งงตอนแรก
พี่งงแม่งปะ
ตอนแรกพี่นึกว่ามันโดดหนีเว้ยไอ้เหี้ยแม่งโดดกลับเข้าป้อมไอ้เหี้ยงง โคตรจี้เลยไอ้เหี้ย ยังไงเดอะแฟตแตกครับ
เออใครวะ
อ้าวเดอะแฟตแตกเรียบร้อย
โอ้แปดคุยเอ้ย
วิบวับไม่เป็น ก็โดนดิครับ
อยากจะด่าแม่งคันปากที่ไหน
สลิมแม่งออกดูดเลือดใหญ่
ดูแม่งเลยพี่มามามา
มา
ดูแม่งเลย
มามามาเอาดิเอาดิเอาดิสโลว์ให้ละ สลิมมาด้วยเนี่ยสลิมมาแล้ว สวยต่อได้ โอ้ยเฮียแม่งโดดออกแล้ว มันโดดไปแล้ว
พี่ไล่ไล่มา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 ไล่มัน ผมมีผมมีฟิกเกอร์
เนี่ยมันอยู่นู่นอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ
รอรอรอแม่งด่าก็วะ
ไอ้เฮียคลิปกลางก็
พี่
โอ้ยเยอะเยอะ ออกเลยออกเลยออกเลย ออกทันปะเฮ้ยโดด กูมาแล้วก้าวเอาแม่งเลย
ได้เหรอวะได้เหรอวะ
ได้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  นาคอสนาคอสนาคอสเจ็บ เฮ้ยสลิมสลิม
โอ้โหแม่งผมตายเลยว่ะพี่เชี่ย ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหมีตีกูเออ ได้สลิมปะ ไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้สลิม
โอ้ยเหี้ยเดอะแฟตมึงทำควยอะไรวะ
โอ้เฮียแพ้เลยเหรอพี่
เกินไปแฟตมึงเล่นอะไรเนี่ย ไม่ได้สลิมได้ไงวะ อ๋อโดนหอกอีก
Your tower has been destroyed.
เดือนพี่ผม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 บอลแล้ว
โอเคเจอกันเจอกัน
พี่ต่อไปเนี่ย
ไม่ละไม่ละ
เออพี่เจอกันแล้วกัน
เจอกันเจอกันน้อง ไอ้เฮียเดอะแฟตแม่งไก่ที่หายเลย
นะ
ไอ้เฮียได้สลิมได้ไงวะ damage สิบสี่เปอร์เซ็นต์เดอะแฟตกู